เธออย่ามัวทำปากแข็งเลยชวนมาลงเอยข้างๆกันยอมเป็น someone ให้เธอจอด
หากปฏิเสธจะแกล้งตายให้เธอดูใจให้หายอยากถ้าไม่รักรักไม่ให้ออก
ฉันไม่ใช่ของตาย
แค่ใกล้ตายเพราะเธอ
รักล้นเอ่อมากไป ยิ่งใกล้เธอยิ่งติด ยิ่งสนิทยิ่งกอด
เหนียวแน่นทนไม่ไหว
ใจมันเต้นหนึ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้เย่อยากจะจับเธอจุบจุบจุบโอเค
ของมันต้องเสี่ยงแค่เสียงมันเริ่มสั่น
สั่นก็สั่นแต่สู้สู้สู้โอ้เย่เจอที่ไรก็โอ้โอ้โอ้โอเค ก็ไม่มีไร
แค่เขาอยู่ใกล้ๆหายใจด้วยกันเธอมองทำไมมองทำไมมันน่ารัก
เธอเป็นอะไรเธอทำไมต้องน่ารัก
เธอรู้มั้งไหมคนที่เห็นใจละลายเธอจะดูให้ใครตายด้วยรอยยิ้มเธอเธอน่ะชอบทำนะชอบทำมากระซิบ
คอยให้ความหวังให้ความหวังอยู่ในนี้
ไม่รักไม่ไหวฝืนไม่ไหวต้องไปจีบ
เธอจะทำอะไรกลายเป็นของเธอ ใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้ yeah
อยากจะจับเธอจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค
ของมันต้องเสี่ยงแค่เสียงมันเริ่มสั่น
สั่นก็สั่นแต่สู้สู้สู้โอ้ yeah
เจอที่ไรก็โอ้โอ้โอ้โอเค
ก็ไม่มีไรแค่เขาอยู่ใกล้ๆหายใจ
ใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้ yeah
อยากจะจับเธอจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอเค ของมันต้องเสี่ยงแค่เสียงมันเริ่มสั่น
สั่นก็สั่นแต่สู้สู้สู้
โอ้ yeah เจอที่ไรก็โอ้โอ้โอ้โอเค
ขอไปยืนใกล้ๆโอเคไหมหายใจด้วยกัน
ใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
สั่นก็สั่นแต่สู้สู้สู้โอ้ yeah
อ๋อคือโดนฉากด้านนี้บัง
เดี๋ยวผมไปยกฉากออกให้
เออ น้องเป็นคนดีมาก
ไม่มีชุดเหล่านี้หล่อไหมคะ
เอ้ยเอ้ย ค่ะคุณจะให้เขาถอดกันบนเวทีไม่ได้
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ช่วยปกปิดไข่เค็มไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอตัวไปล้างแป๊บนึงนะ
ผมผมอยากจะ
อร่อยมาก
หรือหมายถึงวินฮะที่อร่อยฮะ อ๋อ
เออเคยชิมเขาแล้วเหรอหรือว่าไบรท์บอก
ไม่ถ้าจะอร่อยไม่อร่อยต้องถามคนนี้หรือเปล่า
แม่
ก็เป็นไข่ไข่เค็มอ่ะ
เออ
ไม่ก็มันมัน
มาม่าโอเครสไข่
รส
ไข่เค็ม
รสไข่
ไม่คือรสชาติเหมือนไข่เค็ม
รสชาติของเขา
เหมือนไข่เค็มแท้ๆเลยก็คือแบบมันกลมกล่อม
ก็ก็คือว่ารสชาติของน้องวินคือรสชาติผัดไข่เค็ม
ใช่ใช่
ก็อร่อยใช่ไหมไบรท์
อร่อยมากครับ
นะครับยังไงพี่วินเค็มไหมครับ เออไม่ได้ว่า
มาม่าโอเค
มาม่าโอเค
มันเข้มข้นหอมมันอร่อยมากเลย
เฮ้ยแก้กัน
ขอขอเองอีกแผ่นกลับบ้านได้ไหมครับ
ทำไมพี่ไบร์ท
เอาไปแปะในห้องนอน
เออใหญ่จริงๆนะใหญ่จริง
อ๋อไบร์ทอยากได้รูปวินแปะห้องนอนเหรอฮะ
เอาหกคนเลยก็ได้ครับ
แปะทั้งห้องเลยนะไม่ต้อง
ทั้งห้องแปะทั้งห้อง
ไม่ต้องติดวอลเปเปอร์เลยทีเดียวนะครับอ่านี่ได้ติดตามกัน
ครับผม ปีหน้าปีหน้ามีตอนนี้มีเรื่องเดียวครับก็เล่นด้วยกันครับผม เอฟ โฟร์ Thailand ครับ
เอฟ โฟร์ Thailand รักใสๆหัวใจให้วิน
เออ
ตอนพิเศษแล้วฮะ
ตอนพิเศษเหรอ
ตอนพิเศษ
อันนี้คือเป็นชื่อเรื่องมันดูเปลี่ยนไปนะ
โทษโทษทีโทษทีดูฉบับเก่ามา
เออ
ค่ะ
คือยังไง Boy over Flower ไม่มีแล้วมีแต่ Bike over Win อ้าวคุณชงขนาดนี้ผมก็ช่วยชง
ตกใจกูร้องวายเลย ไอ้ยา
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสโลแกน
หนึ่งค้างไว้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อยากให้ไบรท์นะครับได้ซีนเป็นท่าของพี่ออฟด้วย เปิดต้องเปิดตาข้างหนึ่ง
ทำไมเขาทำได้ดูดีจังวะ
ผมบอกเลยว่าน้องผมคนนี้ก็ไม่เบา
ไอ้ไข่เค็มไข่เค็มมาไข่เค็มลองชี้หน่อย
ใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
ครับผม
ปกติ
อร่อยมาก
วินเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนไบรท์อ่ะเป็นคนชอบบิน
เออ
ไปเอา ไปเอามาจากไหน
แม่อันนี้ดีมาก
คิดคิดเมื่อกี้เลย เตรียมไว้นานแล้วด้วย แต่ว่าไม่มีช่องจะพูด โชคดีจังวินพูดเรื่องกินมา
ครับผม
กูได้ไปหนึ่งดอกเลยเว้ย
ชงเข้มๆอ่ะปรบมือให้คุณแม่ปรบมือให้คุณแม่นะ นักชงมืออาชีพนะครับผม
มืออาชีพ
ตกจากงานพิธีกรเมื่อไหร่ก็คือบาริสต้าทันที
เป็นเสือดีกว่า เออเป็นกระต่าย
อันนี้อันนี้เป็นเสืออันนี้เป็นกระต่าย
อ่าอ่า
เสือลองนะต้องนิ่งที่สุดกระต่ายพยายามยั่วให้เสือกิน เออ
ทำไมทำไม
เด็ก
เด็ก
เฮ้ยแบบแบบนี้ถือว่าเด็กเหรอ
แล้วผู้ใหญ่จะทำไง
ไหนล่ะ
เอ้ย
ผู้ใหญ่ต้องทำไงเขาถาม
กระต่ายบอกว่าผู้ใหญ่อุ้ย
เฮ้ย
Твоя кожа как шелк коснулась губ моих. В любви ты знаешь толк, пыл страсти не утих. Смотрю в глаза твои сквозь сумрак бытия, и ночь уходит прочь, и с ней сомнения. Скажи, люблю твоя, скажи, люблю твоя. Всю твою наготу, всю ночь мой взгляд ласкал. Но увидев тату, я тихо простонал. Я такой красоты с рождения.